เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเอ่อท่ายากนะครับ <laughs> บัสจัดดิ
กำลังจัดคนนี้เขาเล่นท่ายากมาก
<laughs>
ท่าลอยฟ้า
สิบแปดบวก ไอ้
เออไปยาอีก
อ่าเรามาดูคนเอากัน
<laughs> เรียกท่าลอยฟ้า
ไททานิก
ตึ๊บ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 เอาคอเข้าไปหน่อย
สองแปดเจ็ด
ตึ๊บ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  อื้อหือ
อ๋อ มันขยับได้ไหมอ่ะ
ขยับต้องปิดแสงปืน
แป๊บนึงนะ
เด็กดูดู
ตอนนี้อัดคลิปอยู่เนี่ย
เอาอัดอ่ะ
แน่นอน
อื้อหืออย่างมัน
มีแสงสีด้วย
มีแสง
แสง แสงสี เย็ดเก้ โอ้ไม่ขยับ แม่งขยับเลย โอ้โห กลางอากาศ
กลางอากาศ
ตายยาก โอ้แสงสีครับกินได้ภาพ
แสงสี อืม
แสงสี แสงสี
อืมอืมอืม
เจ๊ เดี๋ยวเราต้องให้ซาวครับ โอ้โห
แสง
ไอ้เหี้ย
แสงแม่งแสบตาใหญ่
โอ้ โห รู้สึกว่าเออหมดแรงเหนื่อยร่อย
มันแรง
เอาครับนี่คือภาพยนตร์ เอ วี ชุดใหม่ล่าสุดนะครับหายาก หายากหนูเยอะนะเยอะ พอละพอละ
อ๋อ นี่อย่างนี้ต้องมานั่งต้องนั่งดู <laughs> นั่งกันเพียบ
อ๋อคุณบาสครับนี่คือการทำอะไรครับ
อ๋อเป็นการออกกำลังกายแบบใหม่ฮะ
<laughs> การออกกำลังกายแบบใหม่
เรากำลังชมคลิปสอนออกกำลังกายกันอยู่ อื
เอ่อ
ม
นี่คือการออกกำลังกายรุ่นใหม่นะครับเอ่อช่วยทำให้มันขยับได้ไหมครับคุณบาสครับ
เฮ้ยตกเก้าอี้
ขยับได้ไหมครับ
ขยับโอเคครับเราแป๊บหนึ่ง
อ่า ช่วยขยับหน่อยนะเดี๋ยวทำมุมกล้องอย่างดีฮะ
อืม
ขยับครับ
เฮ้ยมันมันขยับขาว
ขยับส่วนอื่นดีครับ เจ้า
มันจะมันละ
Garry's mod เป็นเกมที่สร้างสรรค์นะครับ สร้างมาเพื่อคนที่ เล่นเกมแบบสร้างสรรค์ เราสร้างสรรค์มากเลยว่า
ลอยฟ้า
อุ้ย
อื
ไป
ม ไม่ใครทำหน้าวะ
เออ <laughs> มันขยับกว่านี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
บาสบาสให้มันขยับกว่านี้ขยับกว่านี้ได้ไหม
อ่ะ มันมันติดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนมันจะติด
<laughs> ไม่ห่างขาด้วย
<laughs>
<laughs> โอ้โหท่า <laughs> แม่งดูหน้าครับดูหน้า <laughs> เออดูหน้าดูหน้า
โอ้โห